วันนี้เป็นวันที่สี่ แล้วก็เป็นวันที่สองในการแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับวันนี้คงไม่ต่อวันนี้นะ เพราะถ้าต่อมันยังไม่ได้ห้าแสนต่อไม่ได้ แต่วันนี้ขอแนะนำเบื้องต้น ว่าการเจริญพระกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่าสมาธิแปลการตั้งใจ แต่ความตั้งใจของเราไม่ใช่อยู่ที่นั่งสมาธิเฉยๆ ต้องตั้งใจเข้าเขตความเป็นพระอริยเจ้า นั่นก็หมายความว่าขณะที่เรานั่งสมาธิธรรมดา เป็นการฝึกอารมณ์ให้ทรงตัว บางคนก็ฝึกได้นานบ้างช้าบ้างเร็วบ้างเป็นธรรมดา แต่นั้นถือว่าเป็นการฝึกให้ทรงตัวเท่านั้น ที่คำว่าสมาธิก็แปลว่า สมาธิแปลตั้งใจมั่น ถ้าตั้งใจแบบไหนจึงจะถูก ถ้าตั้งใจให้ตรงตามความเป็นจริงที่พระเจ้าต้องการ อันดับแรกก็ต้องจำไว้ว่าชีวิตของเราจะต้องตาย เมื่อความเกิดมีขึ้นความตายก็มีในที่สุดเหมือนกันหมด ไม่มีใครสามารถจะทรงตัวได้ต้องจำตรงนี้ไว้ก่อนเป็นตัวแรก แล้วก็ประการที่สอง ต้องจำว่าเราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ ประการที่สามจำศีลห้าหรือศีลแปดก็ได้ตามใจชอบ จำว่าศีลห้ามีกี่ข้อเราจะไม่ละเมิดศีลข้อนั้นๆ ไม่แต่ข้อใดข้อหนึ่ง อย่างนี้ถือว่าสมาธิที่เราทำตรงกับความประสงค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้การทำสมาธิทำแบบไหน ก็เรียกว่าไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิ เดินไปเดินมาหรือทำงานอยู่ก็ดี เมื่อว่างจิตว่างจากงานก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายช้าตายเร็วยังไงก็ตามมันถือว่าต้องตายแน่นอน ประการที่สองเมื่อตายแล้ว ทางที่ไปก็มีสองสาย สายที่หนึ่งคือสุคติมีสวรรค์เป็นต้น สายที่สองได้กับทุคติมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจของเราเลว ก็ไปสู่ทุคติ ถ้าจิตใจของเราดีก็ไปสู่สุคติ นี่คำว่าเลวก็ดีเอาเอาเอาอะไรเป็นเครื่องวัด แล้วก็ถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นเครื่องวัดกำลังใจของเรา ว่าเรายอมรับนับถือด้วยความจริงใจหรือเปล่า ถ้าเรายอมรับนับถือด้วยความจริงใจแสดงว่าเรามีสมาธิข้อนั้นข้อนี้มั่นคง เมื่อตายแล้วก็ไม่ไปนรกแน่นอน ประการต่อไปเรื่องศีล เรื่องศีลนี้บรรดาเป็นพุทธบริษัททุกคนไม่มีใครขาดทั้งหมด ต้องเหลืออยู่บ้าง ข้อสองข้อยังเหลืออยู่ ข้อไหนที่เราไม่ละเมิดก็รักษาไม่ละเมิดตลอดไป ข้อไหนที่เคยละเมิดก็ระวังไว้ ว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้อีก แต่ใหม่ๆมันก็ไม่แน่นอนนัก อาจจะเผลอก็ได้ อาจจะเผลอถ้าเผลอทำไปก็คิดต่อไปว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้ต่อไป ถ้าตั้งใจเตือนใจตนเองอย่างนี้ไม่ช้านักก็มีการทรงตัว ก็จะไม่กล้าทำบาป เมื่อการทรงสมาธิกับความแววตอนตั้งใจมั่น ให้ตั้งใจแบบนี้นะ อย่านึกเฉพาะลมหายใจเขาออกคำภาวนาเฉยๆมีผลเหมือนกันแต่น้อยน้อยเกินไป เรารู้ลมหายใจเข้าใจออกรู้คำภาวนา นั่นเป็นการฝึกอารมณ์ตัวให้ อารมณ์ให้มีการทรงตัว ถ้าทำอย่างนั้น อย่างน้อยที่สุดผลเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ไม่ใช่เสีย ถ้าจิตมีสมาธิมั่นคง เวลาตายตายในสมาธิเป็นพรหมได้แต่ยังไปนิพพานไม่ได้ เพราะเราทำกันเพื่อหวังไปนิพพาน ก็ต้องตั้งอันดับแรกตั้งอารมณ์สามส่วนไว้ก่อนคือหนึ่งนึกถึงความตาย รายการที่สอง ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ รายการที่สามมีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้ามีศีลแปดบริสุทธิ์ก็ได้ตามกำลังใจของคน วันนี้แจกหนังสือสังโยชน์สิบ ก็ต้องพูดตามแนวสังโยชน์สิบใช่ไหม ก็มีบางแห่งที่บอกว่าการเป็นพระโสดาบันด้วยซอยสายลมมันเป็นง่ายเหลือเกิน ของท่านเป็นยาก ไม่ก็โต ท่านพูดให้คนไปพูดไปบอกไปฟังที่วัด ท่านบอกว่าทำไมถึงเป็นง่ายๆ ก็เลยบอกว่าฉันไม่ต้องการเป็นยาก ฉันชอบของง่ายๆเงินห้าแสนนั้นใครให้ง่ายๆฉันก็เอา อย่าทำไปเล่นมันนะเอาจริงนะ เออ ความจริงความรู้ที่พระเจ้าทรงสั่งสอน ของท่านไม่ยาก แต่โดยมากคณาจารย์รุ่นหลัง มักจะมาแต่งเติมของท่านไว้จนยาก ดูตัวอย่างคนที่ไปนิพพาน เอาตัวอย่างง่ายๆอย่างพระพายะ พระพุทธเจ้าสอนคำเดียว ว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูป เพียงแค่นี้พระพายะ เป็นพระอรหันต์พร้อมไปสมิทายาน แต่เรื่องหากว่าพวกเรา เมื่อคืนนี้ท่านลุงท่านบอกว่าไง ห้าแสน ใครไม่ให้ต้องจ่ายหนึ่งล้านสำนักพญายม เอาลงจากไปด้วยนะ <laughs> เออ เมื่อคืนนี้ท่านบอกว่า คนจะไปนิพพานกันได้ทั้งหมด ความจริงคนทุกคนเนี่ยไปนิพพานหมดไม่ใช่เหลือ แต่จะไปก่อนไปหลังอีกเรื่องหนึ่งต่างหากนะเออ ใครที่เกียจมากก็นานหน่อย ที่เกียจน้อยก็เร็วนิดใช่ไหม ถ้าธุรกิจมากถึงจะนานมากหน่อย <laughs> เพราะอะไรนะเพราะจิตมีกังวล แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลา เวลาที่เราจะขายของและทำนาค้าขายก็ตาม จิตก็นึกว่าคนที่ทำงานอย่างเราอย่างนี้มีเยอะ ในสมัยก่อนก่อนที่เราเกิดก็มีเยอะแต่เขาตายไปหมดแล้ว ในเมื่อช้าเราก็ตายแบบเขา เวลานี้เราจะทำงานตามหน้าที่ของเรา ในเมื่อมีชีวิตอยู่มันจำเป็นต้องหากินก็ต้องหากินนะ แต่ว่าเราก็ไม่ลืมความตายหาแล้วก็ เราจะใช้หมดหรือไม่หมดก็ช่างในเมื่อเช้ามันก็ต้องตาย แต่ทั้งๆที่รู้ว่าจะตายก็จำเป็นต้องหาเพราะมันยังไม่ตาย ทีนี้อย่างเมื่อคืนนี้อ๋อไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อสักครู่นี้เอง ก่อนหกโมง พระท่านมาเตือนมาบอกว่าการแนะนำคน ให้แนะนำแบบท่านแนะนำเทวดา เคยพูดกับเขาก่อนนะนะ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนทุกคน ที่มานั่งอยู่ที่นี่ก็ตาม และบางรายที่วันนี้ยังไม่ได้มาก็ตาม ก็มีหลายรายด้วยกัน บำเพ็ญบารมีมาดีแล้ว แต่ถ้าว่า ยังมีแตงเมอยู่ แตงเมนี่มันเหนียว ถ้าคนเขาจะขี้เหนียว ใช่ไหม ห้าแสนไม่หนักนะ <laughs> จะไปที่ผ่านนาทีห้าแสนจ่ายไม่ได้ก็แย่ไปทีแล้ว <laughs> ตอนนี้ว่าถ้าถามว่าจะถามว่าทำไมถึงไม่ไม่เป็นพระอรหันต์ ก็ต้องตอบว่ากำลังใจของคนไม่เสมอกัน กำลังใจของคนมันมีสี่อย่าง คือหนึ่งอุคติตัญญู สองวิปติตัญญู สามเนยะสี่ปทะปรมะ อุคติตัญญูคนที่มีบารมีเต็มมีปฏิภาณว่องไวมาก ท่านพวกนี้พระเจ้าแนะนำเพียงแค่หัวข้อ ก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ทันที อย่างพระพายะเป็นต้น อันดับที่สองวิปติตัญญู อันดับที่สองถ้าแนะนำเฉพาะหัวข้อจะไม่เข้าใจต้องอธิบาย แล้วก็บรรลุมรรคผล อันดับที่สามเนยยะที่ต้องแคะกันนานหน่อย อย่างแคะห้าแสนสิบแสนยี่สิบแสนห้าสี่สามสิบแสนนี่ แม้แต่หนึ่งสตังค์ก็ต้องแคะ ไง ต้องแคะต้องทวงต้องถามต้องสะกิดบ่อยๆจึงจะจ่าย ไอ้อย่างนี้เรียกเนยยะ ก็เรียกว่าต้องแคะกันหน่อย อย่างพวกเราที่ต้องถือว่าทั้งหมดเป็นเนยยะทั้งหมดนะเออพอพอชื่นใจหน่อยนะมีพวก ไม่ได้พวกเลยนะ เนยยะนี่มีโอกาสจะไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการบำเพ็ญในสมัยชาติก่อนๆที่ผ่านมา เราทำบุญไม่เสมอกัน ทรัพย์น้อยบ้างทรัพย์มากบ้างอันนี้ไม่สำคัญ อย่างคนที่มีทรัพย์น้อยแต่ถวายสังฆทานได้ แต่สังฆทานนี้ไม่จำเป็นต้องไปเอาทุกร้อยเราไม่มีทั้งร้อยของเขานี่ เรามีแค่สองบาทสามบาทหรือห้าบาทหรือสิบบาท แล้วก็ใส่ซองเขียนหลังซองบอกนี่ถวายสังฆทาน ก็เป็นสังฆทาน เพราะว่าถ้าไม่มีโอกาสมาที่นี่อยู่ที่บ้าน สังเกตดูวัดไหนท่านฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปอันนั้นเป็นคณะสงฆ์ สมมติว่าพระวัดนั้นมีสามสิบองค์ ไม่จะได้หวยนะพระสงฆ์ไม่มาเป็นไร แค่ก็จะบอกไปแล้ว ถ้ามีสามสิบองค์แล้วฉันไม่ไม่รวมกัน มีอยู่องค์หนึ่งฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไป สี่องค์ก็ใช้ได้เป็นคณะสงฆ์ เราก็เอาของไม่ราคาไม่มาก อย่างข้าวสักถ้วยหนึ่ง กับข้าวจะไปอะไรก็ได้เป็นน้ำพริกน้ำปลาร้าน้ำปลากะปิ กุ้งแห้งอะไรก็ใช้ได้ทั้งหมด เอาไปถวายในวงนั้น แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นสังฆทาน ไม่ต้องไปว่าอิเมหิสกาเลยไม่จำเป็นต้องว่านะ เราส่งเข้าไปท่านรับเป็นสังฆทานทันที ถ้าอย่างนี้เกิดในชาติหน้าก็เป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าปริทานที่ทำมาไม่เสมอกันอย่างหนึ่งอีกประการที่สอง วัตถุไม่สำคัญนักสำคัญเขตของทาน บางทีแล้วก็ย่องไปถวายกับพระที่ไม่มีศีลบ้าง ถวายกับพระที่เคยมีศีลศีลขาดบ้าง ถวายกับพระที่มีศีลสมบูรณ์แบบบ้าง ถวายกับพระอริยเจ้าบ้างอันนี้อานิสงส์ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งหมดสู้สังฆทานไม่ได้การถวายสังฆทานเป็นของดีนี่ใส่บาตรหน้าบ้านก็เป็นสังฆทาน หรือเกิดมาถ้าถามว่าทำไมจะมีฐานะไม่เท่ากันก็ต้องตอบว่าการบำเพ็ญทานในเขตกุศลไม่มีมีกำลังไม่เท่ากัน แต่ว่าเราก็ยังมีกินมีใช้ใช้ได้ คนที่ยังมีกินมีใช้มีพระต้องบอกพระเจ้าจะไม่ถือว่าเป็นคนจน ใช่ไหม ยังมีเสื้อยังมีผ้าถึงแม้จะเก่า ท่านยังไม่เรียกว่าคนจน ถ้าคนจนจริงๆจะต้องเป็นคนที่ไม่มีเสื้อไม่มีผ้า เดินเพียวลม ไปไหนก็มือปิดตาทั้งหมดเรื่องหมดเรา เราไม่เห็นใครทุกอย่างเนี่ยใครเห็นเราก็ช่างไป มันเรื่องเล็กๆก็เป็นว่าแต่ซึ่งทั้งที่ฐานะไม่เสมอกันแต่กำลังใจเท่ากัน สามารถบำเพ็ญทานได้ สามารถสมาทานศีลได้ สามารถเจริญพระกรรมฐานได้ อย่างนี้ถือว่ากำลังใจเสมอกัน จะยิ่งหย่อนกว่ากันก็ไม่มากนัก ทีนี้วิธีปฏิบัติ ก็ถ้าแบบฉันนะ ก็หาทางปฏิบัติแบบที่ง่ายที่สุด แบบต้นอาจจะยากสักหน่อยตอนต้น ต้องขึ้นต้นเหมือนเมื่อกี้เนี่ยมันนึกถึงความตายไว้ ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง สักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตายแน่ แต่ก่อนที่เราจะตายเราจะพร้อมหาทรัพย์สมบัติไว้ ถ้าเราอยากเป็นคนรวยเราก็ให้ทาน อยากเป็นคนสวยแล้วก็รักษาศีล อยากเป็นคนมีปัญญาดีก็เจริญวิปัสสนาญาณ ง่ายๆยากนะ แล้วก็เตรียมตัวเราไว้ประการที่สอง ถ้าที่เราคิดถึงความตายแล้วก็ประการที่สองแล้วก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ประการที่สาม มีศีลห้าบริสุทธิ์หรือมีกำหนดสิบบริสุทธิ์ก็ได้ สองอย่าง เมื่อทำใจได้อย่างนี้ตามบาลีจะบอกว่าคนนั้นเป็นพระโสดาบัน ตามแบบหนังสือนั้นมีหนังสือที่แจกวันนี้นะ ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วตามแบบนี้การปฏิบัติหลังจากพระโสดาบันก็ทำคนละอย่าง มันมีสองแบบบางท่านรักษาระเบียบ หรือว่ากำลังใจอ่อน ก็ต้องไต่เต้าไปหาพระสกิทาคามี เมื่อเป็นพระสกทาคามีแล้วก็ต้องกลายเป็นพระอนาคามีและต้องกลายเป็นพระอรหันต์ เมื่อสำหรับท่านมันมีกำลังใจแน่วแน่กำลังใจสูง มีความเด็ดเดี่ยวมากก็มุ่งอรหันต์ทันที เคยมุ่งมาหาพระอรหันต์เลย เขาทำยังไง เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้ว หลังจากนั้นก็คิดตามความเป็นจริง ว่าความทุกข์ทั้งหลายที่มีกับเราก็อาศัยความเกิดเป็นเหตุ อาศัยร่างกายเป็นเหตุถ้าเราไม่มีร่างกายและไม่เกิดมีร่างกายอย่างนี้เราก็ไม่ทุกข์ ทุกข์จากความหิวเพราะอาศัยร่างกาย ความกระหายที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกาย ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกาย ความแก่มีขึ้นเพราะอาศัยมีร่างกาย ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เพราะอาศัยร่างกายความตายเข้ามาถึงก็เพราะอาศัยร่างกาย รวมความว่าไอ้ทุกข์ทั้งหมดที่เรามีอยู่อาศัยกายตัวเดียว ถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้ความแก่มันก็ไม่มีความป่วยก็ไม่มี ไม่ใช่ร่างกายที่เป็นขันธ์ห้าจะเป็นร่างกายคนร่างกายสัตว์มีสภาพเหมือนกัน มันเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ นั่นก็ตัดสินใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะเป็นคนไม่มีทุกข์เพราะร่างกาย ก็ตัดกิเลสสองตัว ไอ้กิเลสสองตัวที่รวมเข้าแล้วเขาเรียกว่าอวิชชา ตัวที่หนึ่งคือฉันทะ ตัวที่สองคือราคะ ฉันทะแปลความพอใจ เรานี้เราจะไม่มีความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาหรือเป็นพรหม เราต้องการนิพพาน ราคะ เราจะไม่มองเห็นมนุษย์โลกเป็นดินแดนที่มีความสวยสดงดงามน่าอยู่ จะไม่คิดว่าเมืองเทวดาหรือเมืองพรหมสวยสดงดงามน่าอยู่ ดินแดนทั้งสามรายการนี้ความจริงไม่มีไม่มีดินแดนไหนมีความสุขจริง เทวดาดังฟ้าหรือพรหมมีความสุขจริงแหละแต่ว่าไม่ช้าก็ตกลงมาเกิดใหม่ พวกเราทั้งหลายที่นั่งในทั้งหมดก็เคยเป็นเทวดาเคยเป็นนางฟ้าเคยเป็นพรหมมาแล้ว แต่เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นทุกอย่างนี้ เราไม่ต้องการเราต้องการพระนิพพาน หลังจากนั้นก็จับอารมณ์ คิดว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา การตัดกิเลสเขาตัดตัวเดียวตรงนี้นะ ทั้งสิบตัวได้ตัดตัวเดียว ที่เก้าตัวไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องตัด เดี๋ยวมันอยากน้ำก็แห้ง ขอตังค์ห้าแสนก็ไม่ให้ขอแห้ง ก็ ในการตัดกิเลสตัดตัวแรกคือสกายทิฏฐิ ให้มีค่อยๆหาความรู้สึกให้เกิดขึ้น ว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ถ้าร่างกายร่างกายเป็นของเราจริง เราไม่ต้องการความแก่ร่างกายต้องไม่แก่ เราไม่ต้องการให้มันป่วยร่างกายต้องไม่ป่วย เราไม่ต้องการ ความตายมันร่างกายต้องไม่ตายเพราะมันเป็นของเราเราบังคับได้ แต่ว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราบังคับมันไม่ได้ เมื่อเวลาที่เราตายเราไปนรกร่างกายไม่ได้ไปด้วย เมื่อคำว่าเราในที่นี้ก็หมายถึงจิต ภาษาหนังสือก็เรียกว่าจิต ถ้าภาษานักปฏิบัติที่ได้ฌานสมาบัติเรียกว่าอธิสมานกาย คือเป็นกายที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ นี่คำว่าเราไม่ต้องเขียนเช็คนะไม่ต้องเขียนเช็คมีสปริง ไอ้เช็คสปริงโดนหลายใบทีนี้ ถ้านี่หากว่าเราค่อยๆคิดว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา คิดไว้เรื่อยๆสักวันละสองสามนาที ก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆถ้าคิดไว้เสมอว่าถ้าเราตายคราวนี้เราต้องการนิพพานจุดเดียว เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์มันจะชิน ต่อไปปัญญามันค่อยเกิดขึ้นทีละน้อยละน้อยจนถึงปัญญาสูงสุด มันจะมองเห็นทุกข์ที่เกิดจากร่างกาย เห็นว่าร่างกายเนี่ยเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เรามีความทุกข์ ความหิวมาจากไหนเพราะร่างกายมันหิว ความร้อนมาจากไหนมาจากร่างกายร่างกายมันร้อน ความกระหายมาจากไหนเพราะอาศัยร่างกายร่างกายมันกระหาย รวมความว่าทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกาย เราจะไปดูคนที่มีความสุขชั่วคราวอย่างเทวดานางฟ้าหรือพรหม นั่นท่านไม่มีขันธ์ห้าอย่างเรา ท่านเป็นนามธรรมแต่มีรูปในนามรูปในนาม ร่างกายของท่านไม่มีธาตุน้ำดินลมไฟ เป็นร่างกายทิพย์ ไม่มีความทุกข์เหมือนเราไม่หิวไม่กระหายไม่หนาวไม่ร้อน ไม่แก่ไม่ป่วยไม่ไข้ แต่ว่าความตายมี เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องตายนี่เป็นของธรรมดา ในเมื่อท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ท่านก็มีความเป็นสุข ตอนนี้ทิพย์อย่างนั้นไม่ไม่มั่นคง ทิพย์ที่มีความมั่นคงจริงก็คือพระนิพพานที่เรียกว่าทิพย์พิเศษ เราก็ค่อยแค่จากร่างกายแต่เมื่อถ้าเราไม่ติดในร่างกายทุกอย่างเดียวเราก็ปฏิพานตัวอย่าง นั่งนานๆคนจะเมื่อย เล่าตัวอย่างดีกว่า ตัวอย่างคนขี้เหนียวเศรษฐีขี้เหนียว ตัวอย่างคือพระโคติกะ พระโคติกะได้บวชในพุทธศาสนา ในสมัยพระพุทธเจ้า เคยไล่ฟังบ่อยๆแต่ว่าท่านบวชและท่านป่วยเรื่อยๆมีร่างกายบวม ป่วยแล้วนานๆท่านก็คลายตัวท่านไม่เคยหายจากการป่วย ในที่สุดก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นศัตรูของเรา ก็เพื่อนที่บวชมาพร้อมกันทั้งหมดเขาเป็นพระอรหันต์หมด ท่านเองแม้แต่ฌานโลกีก็ไม่สามารถจะทรงได้ ทำได้ถึงฌานเหมือนกันแต่ไม่สามารถจะทรงฌานได้ ถ้าร่างกายป่วยขึ้นมามากร่างกายก็เสื่อมฌานก็จิตใจก็เสื่อม จิตก็เสื่อมจากฌาน ร่างกายดีขึ้นมาหน่อยจิตใจจิตใจก็สามารถจับฌานได้ มันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา จะหวังความเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นไม่ได้แน่ ท่านท่านคิดว่าเพื่อนทั้งหมดเขาเป็นพระอรหันต์กัน ในเมื่อเราเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ก็อาศัยร่างกายเป็นเหตุ ถ้าร่างกายของเราไม่ป่วย อย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นพระโสดาบันได้ ถึงไม่จะได้จะเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าที่เราเป็นไม่ได้เพราะร่างกายป่วยก็ถือว่าร่างกายเป็นศัตรู ก็ตั้งใจคิดว่าถ้ามีกำลังกายดีขึ้น อาการป่วยถอยลงไป กำลังดีขึ้นเราจะใช้มีดโกนเชือดคอให้มันตายเสีย ทำลายศัตรู ใครจะเอามั่งก็บอกนะ ต้องบอกล่วงหน้าก่อนนะก็จะมาประสกุลทัน แต่เมื่ออาการไข้ลดลงถ้ามีแรงขึ้นท่านทำจริงๆตัดสินใจว่าเจ้าศัตรูตัวร้ายจงตายซะเมือง ถ้าไม่เชือดคอตาย แต่ก่อนที่จะไม่เชือดคอตายเมื่อคิดว่าจะเชือดคอตายตอนนั้นพญามารรู้ พญามาราธิราชนะ ก็คิดว่าแต่โคติกะถ้าคิดอย่างนี้ถ้าตายแบบนี้ก็พ้นวิสัยของเรา เราไม่สามารถจะบังคับได้ ก็จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปหาพระพุทธเจ้าแปลงกายเป็นคนหนุ่มผิวเหลือง รูปร่างสวยไปหาพระพุทธเจ้าท่าน เพราะว่าพระสมณโคดม ลูกชายของท่านที่อยู่โคติกะกำลังจะเชือดคอตาย พระพุทธเจ้าก็บอกว่ากิจการห้ามโคติกะไม่มีสำหรับตถาคต พระเจ้าทราบ แต่ว่าขณะที่มารครับไปรายงานพระเจ้าพระโคติกะเชือดคอแล้ว กิจการห้ามไม่มีพระพุทธเจ้าท่านรู้นะ แล้วต่อมาพระก็ถามพระพุทธเจ้าบอกว่าโคติกะตายแล้วไปไหน ท่านบอกว่าโคติกะตายแล้วไปที่พาน เห็นไหม ใครมาไม่ทันเมื่อคืนนี้ อยากจะทันเขาก็ทำตามนี้ก็แล้วกันนะ <laughs> มันพันแง่แง่เลย ไม่กล้า <laughs> ก็เป็นว่าการจะไปนิพพานในญาติโยมพุทธบริษัท ถ้ามีความเข้าใจจริงๆนี่มันไม่ยาก ค่อยๆคิดทุกๆวัน ถ้าความหิวเกิดขึ้นเราต้องคิดว่านี่หิวเพราะร่างกาย อาการปวดเมื่อยเกิดขึ้นก็คิดว่ามันปวดเมื่อยเพราะเรามีร่างกาย พอป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นคิดว่าที่เป็นไข้ไม่สบายเพราะอาศัยมีร่างกาย ขึ้นชื่อว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้จะไม่มีมันอีก ต่อไปเบื้องหน้าคือที่ว่ากายเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ก็ตามจะไม่มีสำหรับเรา และก็เราจะไม่พักที่เทวดาและนางฟ้าหรือพรหม เราจะไปนิพพาน ต่อไปค่อยๆสักกำลังใจให้เข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ คือวางเฉยในขันธ์ห้า วางเฉยในร่างกายของเราด้วย วางเฉยในร่างกายของบุคคลอื่นด้วย วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก มันหมายความร่างกายเราจะแก่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องแก่ ร่างกายมันจะป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องป่วย ถ้าร่างกายจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องตาย ถ้าเราจะตายหรือเขาจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันจะสลายตัวก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่จะไม่เอาใจไปประคับประคองเนี่ยต้องเกิดความเสียใจ ทำใจวางเฉย เขาตายเขาบอกข่าวตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ตายเราก็ต้องตายเหมือนกัน เมื่อเมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราเราก็ยิ้มรับ